ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดทุ่งบัวค่ะ
โรงเรียนวัดทุ่งบัวตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลกระแสสิน อำเภอกระแสง จังหวัดสงขลา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 125 คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 9 ห้องครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน นำโดยนางพุ่มพวงสังพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งบัว โรงเรียนวัดทุ่งบัวขอนำเสนอการดำเนินงานตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบดังนี้ เรียนดีมีความสุขหัวข้อสถานศึกษาปลอดภัยโรงเรียนน่าอยู่ โรงเรียนได้คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนและครูเป็นสำคัญ โดยมีมาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษาเช่นการจราจรในโรงเรียน มีครูเวรประจำวันคอยดูแลความเรียบร้อยบริเวณจุดรับส่งนักเรียนทุกวัน ระบบรักษาความปลอดภัยรวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ต่างๆ ให้สะอาดสะดวกมีความปลอดภัยตลอดเวลา มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ การให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายอย่างดียิ่ง การให้บริการด้านโภชนาการและด้านสุขภาพแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ โดยการจัดอาหารเช้า และอาหารกลางวันที่มีคุณภาพครบทั้ง 5 หมู่ส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมกีฬาเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพกายที่แข็งแรง และมีสุขภาพใจที่สดใส โรงเรียนดำเนินการด้วยความโปร่งใส มีหลักเกณฑ์ในการดำเนินงานที่ชัดเจน และมีการประกาศเจตจำนงสุจริต จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการด้วยการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์มาช่วย ในการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพสามารถเชื่อมโยงระบบออนไลน์รองรับการใช้งานให้เพียงพอกับจำนวนนักเรียน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลายึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมีการจัดทำโครงการส่งเสริมการสร้างอาชีพให้กับผู้เรียน จากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้โรงเรียนครูและนักเรียนได้รับรางวัลทั้งระดับชาติ และระดับเขตพื้นที่การศึกษาหลายรายการ
สำหรับวันนี้ พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ